ยินดีต้อนรับสู่ AutoScope AS ช่องใหม่ล่าสุดของคุณสำหรับข้อมูลรถยนต์ รีวิวและอัปเดตรุ่นใหม่ๆ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Suzuki Xbee รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ Crossover Compact ที่คาดว่าจะสร้างกระแสแรงในตลาดเอเชีย หากคุณกำลังมองหารถที่มีสไตล์ประหยัดน้ำมันและใช้งานได้จริงวิดีโอนี้จะให้ข้อมูลทุกอย่างที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ Suzuki Xbee เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Suzuki Xbee มาพร้อมกับการออกแบบทรงกล่องที่โดดเด่น ไม่เหมือนใครสีตัวถังแบบทูโทนโดยเฉพาะสีเหลืองตัดหลังคาสีดำที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ดูทันสมัยและสดใสด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดโปรเจคเตอร์กันชนลุคสปอร์ตส่วนด้านหลังติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์กว้างพร้อมฝาท้ายและการตกแต่งโครเมียมที่เพิ่มความพรีเมียม ภายในห้องโดยสารกว้างและสะดวกสบายสามารถนั่งได้สูงสุด ห้า ที่นั่งเบาะนุ่มนั่งสบายมีพื้นที่ศีรษะและช่วงขากว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพื้นผิววัสดุคุณภาพสูงพร้อมช่องวางแก้วพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการขับในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยว ด้านเครื่องยนต์และสมรรถนะ Suzuki Xbee ใหม่คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังประมาณ เก้าสิบแปด แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นและประหยัด สามารถเลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า สอง ดับเบิลยู ดี และขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ตามความต้องการ ความประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดแข็งของ Suzuki Xbee ด้วยเครื่องยนต์เล็กแต่ทรงพลัง และระบบไฮบริดเสริมทำให้มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ลิตร สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย ระบบความปลอดภัย Suzuki Xbee ติดตั้งถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมเสถียรภาพ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามั่นใจได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เรื่องสำคัญที่สุดคือราคา Suzuki Xbee คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยและตลาดเอเชีย ด้วยราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ราวๆ หกแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้อย่างมากเมื่อเทียบกับ crossover รุ่นอื่นในคลาสเดียวกัน สรุปแล้ว Suzuki Xbee สองพันยี่สิบหก คือ crossover compact ที่ผสมผสานสไตล์ ความคุ้มค่าความประหยัดน้ำมัน และราคาที่เข้าถึงได้เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ครอบครัวเล็ก หรือใครก็ตามที่อยากได้รถที่มีความทันสมัยในราคาที่จับต้องได้ และนี่คือรีวิวเต็มของวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตาม AutoScope AS เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลยานยนต์ล่าสุดกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตทุกครั้งที่เรามีวิดีโอใหม่ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ